ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย น้ำเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ในร่างกายมากที่สุดเลยนะ ขาดน้ำลำบากเลย คอแห้ง เจ็บคอ ผิวพรรณซูบซีด ไม่มีน้ำมีนวลก็เพราะน้ำ เพราะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าอย่าขาดน้ำ ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละหก ถึงแปดแปดแก้ว มีความจำเป็นกับชีวิตยิ่งน้ำสะอาดยิ่งจำเป็น มีพระมหาเถระบางรูปท่าน ปฏิเสธ น้ำชากาแฟเครื่องดื่มหมด ฉันน้ำเปล่าอย่างเดียวเลย เพราะเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นของชีวิต ต้องขออนุโมทนากับ คุณชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ แห่งบริษัท ออร่าน้ำดื่มออร่า ถวายน้ำออร่า เจ้าพระคุณสมเด็จพระเถรานุเถระไว้ จำนวนมากเพื่อใช้ ในกิจการต่างๆมาแล้วเจอน้ำ บ้านไหน ที่ไหนก็ตามแต่ เข้าไปบ้านแล้วอ้าว มีน้ำ น้ำหมายถึงน้ำใจที่อุตส่าห์เตรียมมาให้ ยิ่งสมัยก่อนโน้น มีขัน มีโอ่ง รองน้ำฝนโดยเฉพาะเลย ไว้สำหรับ ต้อนรับแขกผู้เยือนมา มาจากไหนกินน้ำก่อน กินน้ำก่อน เพราะน้ำเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความชุ่มชื่นใจ นอกจากกินน้ำแล้วกินอาหาร คุณชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์รู้หลัก รู้หลักว่าเอ๊ะ น้ำออร่าเนี่ย มันเป็นน้ำที่จากจังหวัดนู้นเชียงใหม่นู้น แล้วก็ผลิตแล้วก็ส่งลงมา ส่งทุกที่ ยิ่งไปกว่านั้นก็ถวาย พระเถรานุเถระบ้าง คือหมายถึงว่า ในส่วนที่ขายก็ขาย ในส่วนที่ถวายพระเถรานุเถระ ที่มีความคุ้นเคย ก็ถวายดังกล่าวแล้ว และสามารถ นำเป็นเครื่องต้อนรับได้เลย มีน้ำดื่มอย่างดีเลยนะ แม้ไม่มีภาชนะอย่างอื่นก็มีน้ำดื่มพอดีเลย ร้อยเอ่อประมาณเนี้ย แล้วก็ชื่นใจ ต้องขออนุโมทนาสาธุการกับคุณชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ ที่ถวายน้ำดื่มออร่าดังกล่าว ขอให้กิจการน้ำดื่มออร่า เจริญรุ่งเรือง ขายในทุกที่ทุกทาง ไปได้ในทุกที่ทุกทาง ประสบความสำเร็จในทุกที่ทุกทาง เพราะคุณชัยวัฒน์ เป็นบุคคลที่ประพฤติธรรม นอกจากนี้ยังนอบน้อม นุ่มนวล น่ารัก หนักแน่นดังกล่าว สิทธมัตถุ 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 อิทังพลัง เอตัสมิง รัตนัสมิง สัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ